สวัสดีครับมาเล่นของเล่นกันตัวแรกก็คือเจ้าไก่นั่นเองไก่กระตากกระตากนะครับวิ่งชนถอยนี่ โอ้น่ารักมากเลยนี่อันนี้ก็เป็นตัวชนถอยเอ้า หลุดอย่างเงี้ยเราต้องใส่ถ่านก่อนนะครับใส่ถ่านแป๊บใส่ถ่านแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่เรียกว่าสิงโตทะเล นี่ ตัวนี้ก็ tiger เสือนะครับนี่ก็เสือน่ารัก ว้าว ตัวนี้ก็ monkey เจ้าลิงนั่นเอง โอ้ spider นี่คือ spider buffalo น่ารักมากเลย Cow อันนี้วัวยกล้อได้ อันนี้ dog สุนัข ตัวนี้ก็คือจะ zebra และตัวสุดท้าย ไดโนเสาร์ ตัวนี้ก็เปิดกล่องมาเลย ใส่ถ่านไปแล้วนะครับ แล้วใส่ งวง
อ่านให้
ใส่หู
ไม่เก็บให้ ไม่เก็บให้
ใส่หูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย